สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ตอมอรีแอคนะครับผมตามคำเรียกร้องอีกแล้วทุกคนตามคำเรียกร้องกับอ่าดูมันเล่น อี พี ที่หนึ่งนะครับผมเป็นคลิปล่าสุดที่ทางดูมันดีได้ลงแล้วเขาบอกว่าต้องมีต้องดูคือแบบมันฟินมากทั้งเน็ตเจมเอยทั้งอ่าซีนิวเอยซึ่งเราอ่ะเป็นติ่งเน็ตเจมละและอีกอย่างเราชอบน้องนิวมากคือแบบโอ้ยคนอะไรร้องเพลงเพราะมากเลยอ่ะคือชอบนางร้องเพลงโอ้ยพูดอ่านอกเรื่องไปแล้วนะจ๊ะเรามาดูวันนี้ที่เราจะมาดูก็คือปิดตาทายคลำคลำผิดโดนนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมไปดูกันเลยขอบคุณคลิปจากดูมันดีด้วยนะครับ
ปิดตาทายคำครับ
อันนี้ก็ไม่ได้
จำด้วยนะ
จำละ
เราอ่ะจำให้ได้ด้วยนะ มันลืมเหมือนกัน ทำท่าอะไรไปอ่ะรักท่าไหนรัก
ซีแม็กเน็ตเจมส์นูนิวนัทติวเตอร์ยิมยิมหน้าดูเกาหลีเกาหลี
เออน่าดูเกาหลีเนาะ
พวกเราดูมันดีนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงดูมันเล่น
เหมือนวงเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
ติวเตอร์ก็คือดีอยู่นะติวเตอร์อ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ตื่นเต้นไงเพราะว่ามันเป็น อี พี หนึ่งเราต้องตื่นเต้นกันหน่อยใช่เพราะว่ามี
อ่า
อี พี หนึ่งแล้วพูดว่าอะไรนะ
ชอบคิวอยู่นะ
ใช่อ่า
เหมือนเสื้อเสื้อคู่หรือเปล่า
ใช่เขาอาจจะมาเป็นคู่กันหรือเปล่า
ใช่
ก่อนที่เราจะมาเล่นเกมกัน
ดูคอนเซปต์ดิคอน
ครับ
วันนี้เรามารวมตัวกันแปดคน
เซปต์แต่ละคนจะมีเป็นคู่คู่ไป
เอาเมื่อกี้นับเลขอยู่ใช่ไหม
สี่ ใช่กำลังนับอยู่หนึ่งสองสามสี่อ๋อแปดคนนี่หว่าสี่คู่พอดีงั้นเอานั้นออกเลือกคู่กัน
เดี๋ยวเลือกคู่ทำไมมันมีคู่กันอยู่แล้ว
งา
เสือกับสิงห์ป่ะครับ
คิมิโนโตะโดโกชิโนะ
โอ้ย
เฮ้ยบ้าหรือเปล่านี่คู่เวรคู่กรรม
ถ้า ฮะ
คิมิโนโตะ
โอ้
ไม่ใช่
ยอะไรแนะนำตัวดีกว่า
อ่า
โอเคเริ่มเลย
แล้วบทเป็นมาได้ไงเนี่ย
อ่า
อ่า
สวัสดีครับนัทณัฐสิทธิ์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับแม็กซ์สรันรุจิรนาวรพันธ์ครับ
โอ้เต็มยศ
จำชื่อตัวเองไม่ได้นะคือพูดมาตั้งแต่เกิด
พูดเร็วๆไง
โอเคครับ
ครับผม
สวัสดีครับสิพึกครับ
อ่า
พูดเร็วๆอ่ะพูดช้าๆพูดช้าพูดช้าหน่อย
เอ้ยเคี้ยวจักแก้ม
อ่า
อยากหยิกแก้มมากเลย
ช้าไป
โอเค
อ่า
สวัสดีครับ ติวเตอร์กรภัทรครับ
เฮ้ยติวเตอร์ก็ได้อยู่นะ
อ่าเฮ้ยเดี๋ยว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 คนนี้คนนี้คนนี้คือว่าคนนี้คือของดีไงเก็บไว้ที่หลังไง อ่าแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมยิมปริญญากรสวัสดิ์นะครับ ดูมันดิ ฮ่าฮ่า วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมปิดตาทายคำกัน
เฮ้ยน่ารักอยู่นะ มีความแบบ
แล้วถ้าปิดตาแล้วจะทายคำยังไงพี่
ทะเลนทะเลน
ปิดตาทายคำไม่ใช่คำที่แบบคำธรรมดานะคำลอลิงควบกล้ำ
อ๋อ
แบบคลำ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 
แม็กทะลึ่ง
อ๋อ หวง
แม็กทะลึ่ง
ทะลึ่งอ่าก็ได้ปิดตาทายคำ
อันนี้ก็ไม่ได้
อ่ะปิดตาทาย
อ่าเราเราจะใช้อะไรในการคำ
<laughs>
อ่ะใช้มือสิครับจะใช้อะไรอ่ะ
หน้าแก้ม
อ่าโอเคงั้นคู่งั้นคู่คุณใช้ใช้แก้มนะ
อันนี้คือส่วนตัวหรือเปล่า จะใช้หน้าใช้อะไร
เดี๋ยวนะ
เอ้าเมื่อกี้ก่อนที่จะเริ่มออนเนี่ยคืออยากใช้ปากเมื่อกี้พูดอยู่
ว้า
เนส
ย
อยาก
อ้า
ปากหวานปากหวาน
อ่ะขึ้นมาครับกติกากันทุกคนตั้งใจฟังนะครับผมอ่ะสมมติคู่แม็กกับนัทขึ้นมาก่อนเล่นก่อนอ่ะแล้วก็ซีกับนุนิวขึ้นมาอ่ะสมมติว่าคู่นี้เล่นก่อน
มีปากวงปากหวานด้วยงงมาก อ่ะ
เลือกก่อนว่าใครจะเป็นคนคลำใครจะเป็นคนทำท่า
อยากปิดตาหรือทำท่า
แล้วคู่เราก็ได้ครับ
อ่านะอันนี้ทำท่า
ใครทำท่าใครคลำ
นี่ทำท่าอันนี้ปิดตา
อ่ะโอเคคนปิดตาปิดตาก่อน
อันนั้นเป็นคน
อ่าเรา
หลับตา
ปิดตา
ต้องซื่อสัตย์ใช่ไหม
สมมติทำท่านะ
ทางนี้ทางนี้
ท่านี้ จำท่าไว้
ทำท่าไว้
แล้วก็ทำตาม ปรับแล้วก็นุนิวคลำคลำซี ว่าทำท่าอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยช้าๆนะฮะเร็วเกินไปเดี๋ยวมันจะเลย
เรามีเวลาไหมเราต้องมีเวลาไหมไม่งั้น
มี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 แต่เห็นเพลินอยู่ก็ให้ก่อน
อ่าอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่าง
พอทำเสร็จนิวก็ต้องทำท่าตามว่าท่าเหมือนกันหรือเปล่าใครชนะก็คือเข้ารอบใครแพ้คัดเอาท์
อ่า คัตเอาท์คือ
คัดออก
อ๋อ
โอเค
ไม่ใช่ที่สับ
อะไรนะฮะ
ไม่ใช่แบบ
สับน้ำมันมีด
ไปไปไป ส่งตัวแทนไหมมาเป่ายิงฉุบ
อุ้ยนิวน่ารักอ่ะนิวตัวเล็กกระปุกกระปิกมากเลยอ่ะ
อ่า
เล่นคนเดียวครับเล่นคนเดียว
และเป็นคู่
เดี๋ยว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  มาเอาเอาเอาโอให้เหมือนกันแล้วก็เจอกัน
เออว่าจับคู่ดิโว้ย
อ่าได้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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
<laughs>
ก็มันคู่กันแล้วไม่ใช่
ออก อ่า โอเค ตอนไหนเริ่มก่อนดี
อ่ะคู่นี้เจอคู่นี้คู่นี้เจอคู่นี้อ่ะให้คู่นี้เริ่มก่อน มาโอเคเริ่มกันเลยแล้วกัน
เอาอีกแล้วเหรอ
ใครจะเริ่มก่อนไปชุบไปชุบไปชุบไป
อ่ะ ให้ฉุบให้ฉุบให้หนูนิวให้หนูนิวเป่า
เป่ายิงชุบนะ กรรไกรค้อนกระดาษนะ
แต่ยิ้ม
โอเคนะ
ยิ้มนางขาวมากเลยเนาะขาวอะไรเบอร์นั้นน่ะ
ชนะเล่นก่อน
เออ
อ่า
yes แม่งนึกว่าจะเสมอกันเสมอกันเลยเริ่มก่อนนะเดี๋ยวทำท่าให้เขาดูใคร
เฮ้ยติวเตอร์นางยิ้มน่ารักโอ้
ใครที่ โอเคปิดตาเลย
ย
ไม่ถามติวเตอร์เลย <laughs> เป็นคนทำ เราทำท่าอะไรดี อ่าได้ โอเค โอเค
โอเคนะจำท่าเลย
อ่า มีเวลาคำสิบห้าวิ เอายังเอายังสามเอาแล้วนะสองหนึ่งไป
สิบห้าวินะฮะ
เร็ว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 
โอ้ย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 
สิบ
เก้า แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก
ห้า
ห้า
สี่
สี่ สาม
สาม
ห้ามพูดติวเตอร์ห้ามพูด
สอง
เอาอย่ามือมา
หนึ่ง
หมดเวลา
เวลา ลืมตาแล้วทำท่าเมื่อกี้ที่เราคำไป โอเค พร้อมยัง อ่าติวเตอร์ทำท่าไหน
หนึ่งสองสาม ฮึบ
เออได้อยู่
ท่าที่ผมส่งไปขามันจะงอครับ แต่ว่าถ้าติวเตอร์ทำขายืดก็ถูกครับถูกอยู่
อ่ะอ่ะโอเคจำไว้นะจำไว้นะโอเคตาคู่นี้ ทำท่าให้เขาดู
ใครจะเป็นคนคำครับ
อ่ะถูกต้องเป็นพิธีกรด้วย
พี่ทำท่าแล้วกัน
ได้ครับผมคำก็ได้
นี่ นิวน่ารักมากเลยโง่
ทำท่าทำท่าให้ซีดู
นิวน่ารักมากเลยอ่ะ
ง่ายง่ายง่ายๆต้องทำเสียงเลยปะเนี่ย อ่าเดี๋ยว
อ่ะจำนะจำนะ
โอเค
จำด้วยนะ
จำละ
เราอ่ะจำให้ได้ด้วยนะ ทำท่าอะไรไปอ่ะ
เออไหน
เมื่อกี้คำผิด
นิ้วนิ้วนิ้วละเอียดมาก
ไม่ได้นับ
<laughs> มีคนขี้โกงอ่ะ
ห้า สี่
มีคนขี้โก
สาม สอง
ง
หนึ่ง
จับจับนิ้วจับนิ้ว
อ่า หมดเวลาหมดเวลาพร้อมนะทำท่าสี่เลย
สีขี้โกงอ่ะ
หนึ่งสองสาม
รู้สึกว่า แล้วก็อย่างนี้ ใช่ไหมครับ
ห้ามห้ามหา
อ่าเห็นไหมโห เป๊ะต้องให้ฝั่งนู้นตัดสินเป๊ะไหม
เมื่อกี้เสร็จไปแล้วสองคู่
ครับ
ไหนสามคน คู่ไหนเหมือนกว่ากัน
ตอบยากเลยเอาตรง
เอาดีๆนะไม่เอา
เออไม่ไม่
เอาดีแบบว่าไม่ต้องแบบว่ามีแบบ
ทำไมเออทำไมโยนความกดดันมาอีกฝ่ายเฉยเลยงงมาก
ถ้าเสียตอบง่ายเลยอะไม่คิดเลยเนาะ
ถ้ามีอคตินี่ก็ตอบง่ายมากเลยใช่ปะ
สรุปเลือก
ทีมติวเตอร์ครับ ทีมติวเตอร์ครับผม
อาเยเตอร์ชนะไป
เราโดนแล้ว
ยังยังยังเดี๋ยวเราต้องไปแข่งเขาอีก
เราโดนแล้ว
นี่เราแพ้นะคนแพ้ต้องโดนทำโทษนะครับผมแต่เก็บไว้ก่อน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวต้องมาต้องมาตัดสินแข่งกันอีกไม่ใช่เหรอ
ไม่แพ้คือแพ้เลย
งั้นเราก็จะมีคนทีมที่แพ้สองทีมใช่ไหมครับ
ใช่ อ่ะโอเค
อ่ะ
แพ้คือแพ้เลยนี่ว่าโหดร้ายเกิน
เราเดินออกคนนึง
มาเป็นพิธีกรก่อน
ไม่ เป็นพิธีกรไม่เลยเลยเลยโอเคครับผมมาถึงสองคู่นี้บ้างนะครับผมอ่าว่าใครจะเป็นผู้ชนะอ่ะอ่ะอ่าอ่าเป่ายิงฉุบกัน
หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ ให้พี่แม็กได้เลือกว่าจะเริ่มก่อนหรือว่าเริ่มทีหลัง
ได้ เราเริ่มก่อนเลย
เริ่มก่อนเลยอ่า
ใครจะเป็นคนปิดตาแล้วเป็นคนคำครับ
พี่แม็กเลือกเลยครับ
เป็นคนเป็นคนทำท่าครับเป็นคนคลำ
ได้
อ่า
ครับชอบถูก
ชอบคำอยู่แล้ว
ชอบถูกลวนลามชอบถูกลวนลามครับ
ได้หนูคำเองหนูคำเอง
อะไรนะ
อ่าให้ฝั่งนี้คิดท่ายากที่สุดนะครับผม
โอ้เจ็บหัว
นี่นี่นี่ เออหลับตาด้วยหลับตา
โอเคหลับตาครับ
อ่าท่าไหนฮะ
โอ้ยง่ายไป
เราต้องเอานิ้วนิ้วมันจะได้ยากๆ
อ้าวหมดเวลาทำท่าเลย
อ้าวท่าไหน
ทำท่าเลยท่าไหน
ง่าย
เอาเลยนะสิบห้าวินาทีสามสองหนึ่งไป ตึงตึงดึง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 อ้าวสิบ เก้า แปด เจ็ด
ว้าย
หก ห้า สี่ สาม สองไม่ต้องขัดที่ใครให้ก็ได้อาบน้ำมาแล้ว ศูนย์
ถูทำโซ่ตัวจริง
นัดเริ่มโตขึ้นเยอะเลยเนาะ
อ่ะ
พร้อมยังพร้อมยังอ่ะนับไปอยู่ตรงกลางครับ
โตมาหล่อแน่ๆเลย
โอเคทำท่าเลยมั่นใจมาก
สามสองหนึ่ง อึ๊บ
เฮ้ย
โอ้ยถูกอ่ะ
อ่าเป็นไงฮะเดี๋ยวให้น้องๆตัดสิน
ดูแลจำไว้นะฮะว่าคู่นี้เก่งมาก
เป็นไงเป็นไงเหมือนไหมเหมือนไหม จำไว้จำไว้จำไว้
โอเค
โอเค มาคู่ต่อไปใครเป็นคนปิดตาใครเป็นคนคำ
เดี๋ยว ให้เตรียมครับ เราเป็นคนคำเองเอาแบบท่ายาก
อะไรดี
งี้นี่กูเอางี้นี่
หนึ่งอ่ะทำให้ดู
โอ้ยนับทุกองศานะครับนับทุกองศา
เดี๋ยวเมื่อยแล้วเนี่ยเอายังเอายัง
อย่าลืมดูนะครับฝั่งนู้นอย่าลืมดูนะฮะ
ไม่ใช่
มีท่าทีว่าทีมนี้จะแพ้นะฮะ
เริ่มก็ผิดแล้วไม่รู้
เฮ้ยนานไปแล้วนานไปแล้วสี่ สามสองหนึ่งอ่าหมดเวลาจำท่าครับผมเจมส์พร้อมยังสิบห้าวินาที
เริ่ม
สาม สอง
สองหนึ่ง
หนึ่งเริ่ม
เย้
ไป
เจมสู้สู้อ่ะเจม
อ่ะสิบ
โอ
เก้า
้ ยยากอ่ะได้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 ของกอดกัน
แปด เจ็ด หก ห้า
พี่เนทไม่ต้องยิ้มเวลาโดนคำได้ปะ
สี่ สาม
อ้อ
สอง
เข้ามาอย่างเดียวเลย
เขาจะจูบกันแล้ว
หนึ่ง
หมดเวลา
หมดเวลา
ยาก
เดี๋
อ่าเจมลืมตาได้
มั่นใจ
จับหงจับขาด้วย
มั่นใจมาก เมื่อกี้องศาไหน
จริงๆเขาหันหน้ามาหาผม
หันหน้าทางไหน อ่า
ผมเลยแบบ ได้กลิ่นลม
โอ้
กินลมหายใจ
ได้ลมหายใจ
นี่กินลมหายใจ
แต่คือไม่ชอบมากเลยหมายถึงว่าแบบเห็นแล้วแบบหมั่นไส้ เวลาคำแบบโอ้ย
ตอนตอนนี้ดา คิมิโนโตะ
ไปดมกลิ่นเขากลิ่นไม่ได้ใช้นะ
ไม่เดี๋ยวเกมหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวเกมหน้าเราเอาหน้าคำดีกว่าถ้าใกล้ขนาดนี้
จริง
ใช่
อ่ะทำท่าเลย ทำขนาดนี้ต้องถูกนะ
อ่า ปึ๊บ อ่าดูไว้ฮะถูกไหมฮะ
ถูกเออคู่นี้เขาถูก
แล้วไง
เขาแทบจะซิงก์กันอยู่แล้ว
ตะกี้ใคร ตัดสิน
คุณกรรมการครับ ก็มาตัดสินพร้อมกันสามคน
อ่า
ชี้ชี้เลยชี้เลยชี้เลย
อ่าติวเตอร์ติวเตอร์ว่าไง
ต้องให้เนเจเพราะเขายากกว่าไง
สามสองหนึ่งใครชนะ พูดชื่อด้วยครับอยากภูมิใจ
แง่ ทำไมเมนฉันไม่ได้ไม่ชนะเลยอ่ะ
เอ้าชนะก็อยู่ฝั่งนู้นดีกว่าเออคนแพ้ตรงนี้ไง
ไม่อยู่ฝั่งผู้ชนะดิผู้ชนะก็อยู่
พี่ไม่เคยชนะเลยไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
คุณต้องยืนตรงนี้แสงเยอะสุดครับตรงเนี้ย
หาผู้ชนะกันดีกว่าใครจะเป็นที่หนึ่ง
ทำไมเราต้องหาผู้ชนะพี่เพราะว่าผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเราไม่อยากชนะคู่กับใครไง คู่ชนะจะมีแค่คู่เดียวไงและอีกสองอีกสามคู่อ่ะ จะต้องทำตามคนที่ชนะสั่ง โอเคนะ
อ๋อ อ่าเริ่มครับผมหาผู้ชนะ อันดับหนึ่ง
อ่ะ ยัง
ยัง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 ใครจะเริ่มก่อนดีกว่าสองคู่นี้
อ่ะเดี๋ยวเริ่มก่อนเลย
โอเคได้ละ
เริ่มก่อนอ่ะเริ่มก่อนได้
อ้าวมาหาผู้ตัดสินใครจะได้ที่หนึ่ง
อ่ะมา
ใครจะเป็นคนเริ่มเล่นครับผมนัดหลับตาแม็กเป็นคนก๊อปท่า
อย่า
อ่า
ครับ
ฝั่งนี้โพสท่าเลยครับ
ครับ
อ่าไม่ไว้ใจด้วย
อ่า
เอาท่ายากๆท่ายาก เราสามารถทำท่ารวมร่างกันได้ไหม แบบรวมร่างกันแล้วทำท่า
ติวเตอร์น่ารัก โอ้โหยากจะโอ้ยเงียงคอตัวเองโอ้ย
ได้เราเปิด ไม่เจ็บครับไม่เจ็บไม่เจ็บเดี๋ยวไปทำแผลก่อนฮะ
จัดไป
ยากอยู่นะ
ได้สิ
อย่าลืมดูนะฮะอย่าลืมดูนะฮะ
ไป อ่ะ
เงียงคอตัวนะ
โอเค นัดพร้อมยัง
เงียงคอตัว
สามสองหนึ่งไป สิบห้าวินาทีไป
โอ้
เร็วเร็วลูก
ล้วงได้เข้าไปในกางเกงแล้วอ่ะ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งหมดเวลา
ไม่ต้องกดดันไม่ต้องกดดัน
อ่าหายน้ำมาอยู่ตรงกลางครับผม
มั่นใจอยู่แล้ว
แต่บอกเลยว่าท่านี้ยากมากๆ มี inspiration ยังไงที่โพสท่านี้มาครับติวเตอร์ครับ
ไม่มีเลยครับ
ออกมาจากแบบว่า
โอ้ยติวเตอร์น่ารักติวเตอร์ยิ้มทีนี้ใจละลาย
โอเค
ใจละลาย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 
ไม่รู้
แต่ท่ายากมากสมกับเป็นแบบนัดชิง
ใช่
ใช่เมื่อกี้ลองจับดูรู้สึกเหมือนเป็นท่า น่าจะนางรำอ่ะน่าจะท่านางรำ
จริง
ใช่
อ่านไหน
อ่ะสามสองหนึ่งโพส
เออผิดแล้ว
อ่ะดูท่านะครับทุกคนดูท่านะฮะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงนะใกล้เคียงอยู่เฮ้ยเหมือนเหมือนอยู่นะ
ไม่เหมือนอะไร ศอกตกศอกตก
ทุกคนดูท่านะทุกคนดูท่า
อ่ะโอเค อ่าโอเค
อ่า
ไป
ตาหัวหน้าสมาคมแก๊งแม่บ้าน
จัดไป
ยิ้มหลับตา ตีเป็นคน ทำท่าตามอ่าเฮ้ย นี่ลำบากลำบากทีมเบื้องหลัง
ยอดชิบเป่ง
อ่าโอเคหมดเวลาพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไปสิบห้าวินาที <laughs> อ่ะสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
ว้ายว้าย
สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
นี่ไม่อยากจะใช้อันตินะแต่ว่าทำท่ายากมาก็ต้องยากกลับนิดนึงเข้าใจนะครับน้องๆ
อ่ะพร้อมแล้วโพสเลยครับ
นาง
นี่
นางเป็นนักเต้นอยู่แล้วนี่นะ
ถูกไหมอ่ะ เอาจริงถ้า
ลืมเหมือนกัน
เอ
ถ้ารายละเอียดเยอะมาก
อ ยิมะ
อ่ะ
เดี๋ยวให้ฝั่งนู้นเป็นคนตัดสิน
ยิมะ เออนี่เป๊ะ
จริงๆจะบอกว่าท่าของแต่ละคนคือยากมากรายละเอียดเยอะมากโดยเฉพาะนิ้ว
ครับ จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะมี
อาจจะตัดสินใจไม่ได้ละเอียดอันนี้
จริงๆอ่ะมันมี inner เลยนะแต่ว่าไม่เอาดีกว่า
โอ้โหเวอร์
เกลียดเอาไหม
เวอร์แล้ว
ยิมติวเตอร์หรือว่าแม็กนัทเป็น
ว้า
ยิ้มติวเตอร์
ฝ่ายชนะครับผม
ยิ้มติวเตอร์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 
ลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้น สาม สอง หนึ่ง
เฮ้ยพี่เรายังไม่เคยทำได้เลยนะนี่นี่ครั้ง
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามถาม
แรกของเราเลยนะ
เรายังไม่เคยแพ้ด้วยป่ะ
ทำไมอ่ะเพราะอะไรเพราะอะไร
ไม่ไม่คือแบบเป๊ะสุดเป๊ะเป๊ะใช่แบบเหมือนก๊อปวาง
ครับ
อ่า
นี่พอยิมใช่ไหม เออจริงๆก็คือจะบอกพอยิมก็กระไรอยู่ หลอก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 
ไม่แต่จะบอกว่าเกมแบบดูมันเล่นน่ะมันมีอีกหลาย
เหมือนเหมือน
อี พี นะทุกคนเราจำความรู้สึกตอนที่เขาแกล้งเรา อี พี หนึ่งไว้
ครับ
อี พี สองเราจะเอาคืน มีเราคนเดียว
ถูก
คนเดียวเลยคนอื่นไม่มา
ใช่เล่นคนเดียวเราเล่นเราเล่นเราเล่นก็คือเดี๋ยวให้ผู้ชนะ
ฮะ
สั่งอะไรก็ได้ให้ผู้แพ้
อ่าเราเป็นผู้ชนะเนอะ คิดเกมออกแล้วเกมทั้งรักทั้งเกลียด
เอา
ครับ
เล่นไม่เป็น
แต่เราอะรักกันแต่เราอะรักกัน
สองคนนี้เหมือนแบบ เหมือนพี่น้องแบบ
ใช่รักเป็นอย่างเดียวเกลียดไม่เป็น
พี่น้องข้างบ้านเจอกัน
แต่ว่าเกมนี้คือทั้งรักทั้งเกลียด ในฐานะที่พวกคุณเป็นนักแสดงเราจะต้องเล่นเกมทั้งรักทั้งเกลียดก็คือแต่ละคู่คิดท่าเกลียดกันหนึ่งท่าคิดท่ารักกันหนึ่งท่า
ใช่ฮะ
ถ้าผมบอกว่าท่ารักก็คือทำท่ารัก
รักรัก
ถ้าบอกเกลียดทำท่า
เกลียด เกลียดเลย
ถูกต้อง
inner ข้างในเราสามารถ make ขึ้นมาได้เพราะเราเป็นนักแสดง แบบว่ารักหนูนิวเกลียดแม็กรักหนูนิวเกลียดแม็กเนี่ยได้ปะ
ครับ อ่าได้แต่ต้องเล่นกับคู่นะ <laughs> โอเคคิดท่าก่อนเลยรักกับเกลียดให้เวลาห้าวิ
รักท่าหนึ่งเกลียดท่าหนึ่ง
ห้า สี่
ถ้ารักก็กอดไง
สาม
รัก
ฉันไม่ดูคุณฉันดูคุณเน็ตเจมอย่างเดียวแล้ว เขาเหมือนคือสองสองคนนี้คือแบบคุยกันแบบ <laughs> แบบเฮ้ยมึงมึงจะเอาไงวะแต่สองคนนี้แบบเหมือนแบบ เฮ้ยไอเธอเธอจะเอาไงเดี๋ยว เขิน
สอง
ดูดิดูเขา
เกลียด
ไม่ได้
สื่อสารด้วยสายตาเวอร์
ไม่หลบหน้าหลบตากันเลย
จุดหนึ่ง
เอาเมื่อกี้รักเสร็จแล้วไง
เนี่ยดูดิ
ยังไม่ได้สั่งเลยคิดท่าก็ครบหมดแล้วนะ
ไอ้
ครบแล้ว
จะจูบกันเนี่ย
อันนี้อันนี้เกลียดจริงแหละอันนี้เกลียดจริงแหละ
ไป
มาแล้ว มีหัวหน้าสมาคมแม่บ้านจะเป็นยังไง
สมมติบอกรักก็คือทำท่าแล้วนะอ่ะถ้าอ่ะรักแบบรัก
โอ้ โอ้
เกลียด รัก
รัก
เกลียด โอเคนะไปหนึ่งสองสามยังยังยังอันนี้คือแค่ดูท่าก่อน รัก เกลียด
เหมือนเหมือนให้มาเล่นอะไรสักอย่าง
รัก
รัก
เกลียดรัก เกลียดรัก
เกลียด
ทำไมอ่ะมันผู้ชนะมันทำอะไรก็ได้
เอาเราก่อนท่าเดียว เราให้เปลี่ยน
ทำไมเราไม่ทำเร็วๆอ่ะมันต้องเร็วๆ
เรากอดกันแล้วก็แค่หมุน
บอกทำไมกันสองคนนั้นโกงแล้ว
รักไม่เกลียดรัก เกลียด
คุณครูครับสองคนข้างหลังเขาโกงอีกแล้ว
นานไปแล้วเอาไหนไหนรัก
รัก
อ่ะเกลียด
ไม่เกลียด
อ่ะรัก
รัก
อ่ะเกลียด
ไม่เกลียด เล่นเจมมา การเลย
อ่ะคู่นี้คาดหวัง
เออ
คุณนี้คาดหวังคุณนี้คาดหวัง
เน็ตข้างรักเหรอ
อ่ะไปอะไรนะสี
อะไรนะ ดูหน้าดิดูหน้าข้างรักขนาดนี้
คือนี่ไงได้ โอกาสที่จะแสดงความคลั่งรักออกแล้วไง
คือจะบอกทุกคนว่าอันนี้คือไม่ได้แบบ
อ๋อ
พูดว่าแบบอวยน้องหรือว่าน้องนะแต่ข้างรักจริงๆนะ
ผมโดนใส่ร้ายครับทุกคน
ใช่
อ้าวไม่รักเหรอ
เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าทุกคนรู้ว่ามันเป็นยังไง
เอาเอาพูดก่อนเลยถ้า
ทุกคนรู้
ถ้าเมื่อกี้ถ้ารักใครคิดท่า
อ่ะ ไม่รู้ไม่คิด
เออ
เอามาจากความรู้สึกอ่ะแม็ก
รัก ท่าไหนรัก
จุ๊บนะจุ๊บนะ
น่ารักจริง
ขอเวลาขอเวลาทำโทษแป๊บเดียวแล้วที่เหลือทำอะไรทำเลย
ต้องเปลี่ยนท่าแล้วแหละ
เยี่ยมก็พอเข้าใจแล้วอะไรนะ
มาจับมือพี่ตรงนี้
มาเกียรติ
อะไร
รัก
โอเคนะ
เฮ้ย
รัก รัก
อันนี้ไม่ใช่รักละนักนัก หนักหนักหนักแล้วตอนนี้
มีจูบกันหนึ่งจูบด้วยอะทุกคน
โอเคทำโทษแล้วนะ จริงจังนะ เมื่อกี้ทำให้ดูทำโทษจริงจังคือแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตานา let go one two three love รัก เกลียด รักเกลียดเกลียดเกลียด รัก
อะไรอ่ะเขารักกันอย่างเดียวเขารักกันอย่างเดียว
รักรักรัก รัก
เตะโดนไข่
รักเออ เออโอเค
เดี๋ยวขอดูช็อตเมื่อกี้ใหม่ดิ เตะโดนไข่เตะโดนไข่เสีย
รัก ไม่ไปรักกันตรงนู้นเลยไปพอ มาหนึ่งสองเกลียดเกลียด
เกลียดเกลียด
ถ้าเกลียดเป็นยังไง
ถ้าเกลียด
คือ
อย่า
เกลียดอะไรอ่ะโอ้ยนิวน่ารัก
เกลียดนะเกลียดแสดงว่ามึงมึงมึงเข้าใจบท
เข้าใจ
โจทย์ผิดนี่โจทย์คือเกลียด
เอ้าก็บอกแล้วว่าตี inner ไหนก็ได้แต่ทำท่าอย่างเงี้ยแต่ในใจลึกๆเขาอาจจะแบบ
อ๋อโอเค เกลียดตัวเองที่รักเขาขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่เกลียดมึงอะตอนนี้ไม่เกลียดมึงอะตอนนี้ อะไรนะ
อ่ะแล้วรักเป็นไงรักรัก
รักเป็นอย่างนี้
แล้วก็
ตาคาชินะ
เกลียดเกลียดยังไงนะ
เกลียดเป็นอย่างนี้
คิมิโนโตะ
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
โอเคเอานะ
โอ้ยนี่
รัก เกลียด เกลียด ไปไหนเกลียดรัก เกลียด
น่ารักโอ้
เกลียด
ยน่ารักอ่ะ
เกลียด
อ่ะพี่ไปบ้างพี่ไปบ้าง
อ๋อนิวน่ารัก
อ๋อสลับกันนะ
อ่ะ
โอ้โอ้โอ้
รัก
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 เกลียด
เกลียดเกลียดอุ้ยน่ารัก
โอ้
เกลียด
เกลียดเกลียด
โอ้
เกลียดที่รักกันขนาดนี้
อะไรนะ
เกลียดที่รักกันขนาดนี้
เกลียดที่รักกันขนาดนี้
อืม ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเกมของเรา อี พี หนึ่งวันนี้
โอ้ยจบแล้วอ่ะ
ดูมันเล่น อี พี หนึ่ง
เป็นไงบ้างสนุกไหมวันนี้
โอ้ยทำไมจบเร็วขนาดนี้อ่ะ
ไม่รู้คนอื่นสนุกไหมแต่เราสนุก
สนุกเลยครับเป็นผู้ชนะดิ
ไม่คิดว่าจะเจ็บตัวก็เจ็บด้วย
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับดูมันเล่น อี พี หนึ่งนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยดูมันดีนะครับผมใน Twitter Facebook YouTube นะฮะสามารถติดตามได้แล้วก็ฝาก
ว้าวว้าวว้าว
ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับเจอกัน อี พี สองครับผม
บ๊ายบาย
เฮ้ย อู้รัก รัก เกลียด รัก รัก เกลียด
โอ้โอ้โอ้
เพื่อนกันได้ให้อยู่ เพื่อนเพื่อน
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับดูมันดูมันเล่น อี พี ที่หนึ่งนะครับผมก็ อุ้ย นุนิวมีความแบบ น่ารักมากเลยทุกคน <laughs> ไม่รู้ก็คิดว่า react เมื่อกี้น่าจะบ่งบอกหมด อีกอย่างหนึ่งคือคู่ในเจมที่ทำไมรู้สึกว่า มัน มันไม่ใช่คู่ที่เขา สร้างเพื่อ ให้เป็นคู่จิ้น มันคือคู่ที่เขารู้จักกันแล้วกลายเป็นคู่จริง อ้าวจะไปคิดอย่างนี้อ้าวใครคิดเหมือนตรงนี้บ้างอ่ะคอมเมนต์มาหนึ่งนะจ๊ะใครคิดเหมือนตรงนี้บ้างคอมเมนต์มาหนึ่งนะจ๊ะก็คือมีความแบบ คลั่งรักจริงอะคลั่งรักเหมือนที่ซีพี่ซีแบบ เซลจริงๆอะคือดูหน้าเน็ตก็คือเขินไปหมดดูหน้าเจมก็คือน่าจะแบบเขินไปหมดจริงๆนะจ๊ะเมื่อกี้ก็คือมีความน่ารัก ก็คือเออยิ้มยิ้มกับติวเตอร์ก็คือ เฮ้ยได้อยู่นาติวเตอร์ก็คือ ยิ้มทีกับใจละลายใจละลาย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 เลยอะแล้วก็คือแบบยิ้มก็คือมีความแบบข่าวอะไรเบอร์นั้นข่าวแบบ ยิ่งกว่าไดยอนทวายอีกอะเพราะว่ากับไดยอนทวายเลยก็คือขาวขาวจั๊วจั๊วจั๊วเลยนะจ๊ะก็ สนุกสนานมากเลยนะครับคลิปนี้ก็คือแบบรู้สึกฟินรู้สึกแบบอิ่มหนำสำราญก็รอ อี พี สองนะครับทุกคนรอ อี พี สองว่าจะเป็นยังไงแล้วความตื่นเต้นหรือความความหวานจะหยดย้อยหยดเยิ้มขนาดไหนนะจ๊ะวันนี้ตะเมก็ต้องกล่าวลาแล้วนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าชอบนะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับผมวันนี้ตะเมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย